Signature ของร้านกับเจ้าโกโกวาเจ้า มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่เจ้า อันนี้เจ้าเป็น signature ร้านเปิ่นเจ้า
หน้าฮ้อน
มาทีเดียวมาทีเดียวเนี่ยกินทุกอย่างเลย
หน้าฮ้อนนี่ต้องกินของหวานๆเด็ด
ของหวานหวาน
อืม วันนี้มึงน่าจะใส่เสื้อลายดอกของก้วนน่ะ
บัดดอกจ้าเปิดของอีกมันกะ
ตีมกับหนูน่ะ
สงกรานต์นะเนาะ
อืมลายดอกกับหนู เขาก็สถานการณ์มากับมึงน่ะ อืม
ยกมือสิบนิ้วก่ายคิ้วเกษาพี่น้องเอาอาสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ออกพื้นที่กับเจ้าไก่บ้านกลางกะ เลยมาตั้งบ้านสกอนสองกับเจ้า มาร้านขนมเส้นในตำนานร้านน้องบีมกับเจ้า
หนูจ้องไงเฮ้ย
แหมก็ตัวใหญ่จองก็ต้องใหญ่ตามกับเจ้าอันไปปอ
ไป เข้าร้านหนู
ไป มาเจ้าหาแม่แกสอนเจ้า นี่เจ้าของร้านเจ้า แม่แกสอนเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
มีอย่างขายของแม่วันนี้
วันนี้มีข้าวมันไก่ข้าวหนมเส้น ตำส้ม รวมมิตร น้ำชากาแฟเจ้า
มีโขบมดกะมาตีเดียวอิ่มกะห้าหมูกันหนู
เจ้า
แม่เจ้าร้านแม่มีตังใดเจ้า
ร้านแม่อยู่สหกรณ์สองหลังเซเว่นนะเจ้า ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุน รับรองหน้าบ่งอรอมาเมินเจ้
เลิศเจ้
เออเลิศเจ้าหน้าหมอง
า
า
อเราเหมือน
ไม่แกสอนเจ้า จัดข้าวมันไก่ฮือเราเจ้า
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้เต็มที่เลยเจ้า
เลิศพอบริการกับเจ้า เดี๋ยวเกิดกันเดี๋ยวเกิด
โอ้นี่จัดข้าวมันไก่ฮืออันอินสอนเนาะแม่เนาะ
เอา เฮ เอาอย่าง บุญเอาอย่าง
เจ้า
เออที่ห้าลืมกำจองใหม่นี่เข้ามาแต่ เอาใหม่บอกก้อย เพเจ้าข้าวมันไก่เจ้า จานละสามสิบห้าเจ้ากินบะอันเจ้านี่ จานเดียวจอดในอิ่มนะเจ้าได้เยอะเจ้า
โอ้ my god
อืม
มันยังอิงเก้าเสาน่ะหนู
หอมสดสดๆกับเจ้าเออไข่น้ำลายปุกันหนู
แม่เฮ้ยเฝ้าอีเนาะ อ่าเฝ้าเปิดตามส้มอีเนาะ
เออนัวแนท เลิศ
แม่เฮ้ยหอมแต่เฮ้ย
ขนมเส้นจานละยี่สิบบาทเจ้า จานละสามบาทเจ้า
ขนมเส้นจานละสาวบาท
เจ้า
โอ้น่ากินแม่นี่น้ำเงี้ยวนะแม่เนาะเจ้า
เจ้า
มาตังเพเจ้าหนู เปิดมีร้านน้ำตัวเจ้าชื่อร้านเซอร์เวย์คอฟฟี่เจ้า ร้านนี้ดังในสหกรณ์นะเจ้าเขาบอก นี่เดี๋ยวอีสอขอถอดเมนูกันนะเจ้า
กูเอาอันกีวีโซดาหนู
กีวีโซดาเนาะเอากีวีโซดาหนึ่งบูฮาวายโซดาหนึ่งแล้วแม่หลวงกินลาเต้เจ้า
อ่าราคาสามสิบสามห้า
สามสิบห้าได้อยู่เจ้า
จัดมา
ไป ได้ละเจ้าของอีสอนเจ้านั่นเจ้าซูมไหมฮะเจ้าของร้านเจ้า เจ้าของร้านเจ้าเจ้าของร้านหล่อเจ้าน้องบิวเจ้าน้องบิ้ว
โอ น้องบิว
นี่เจ้าปอกก้ารอเจ้า
น้องบิวกำลังทำลาเต้
นี่จ้า
เอ้ยมาแล้วเนี่ยข้าวมันไก่แล้วเนี่ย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 
ได้ได้เป็นรับเกียรติกาแม่หลวงเสิร์ฟกันนะเจ้า
เป็นเกียรติกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ล้วงเซอร์ปะเนี่ย
แม่หลวงเสิร์ฟเจ้า
ได้เจ้า
โอ้ยน้ำจิ้มจัดไงขนาดนั้นเจ้า อืม ข้าวมันไก่กับเจ้ามาแล้วเจ้า
ขนมเส้นน้ำเงี้ยวมาละเจ้าโอ้น่ากิน
มา จิ้มจับจิ้มกัน
จิ้มกันกันเนาะ ขอใจซองกันเลยเจ้าเนาะ
นั่นแม่หลวงกิน
ไม่ลวงกินได้เลยวันนี้มือนี่ไม่ลวงเลี่ยงเนอะ
เมื่อนี่แม่เอาแม่หลวงมาต้อยเจ้าแม่หลวงใจ
อืม อืมขนมเส้นจ้าเกิน อือหือ เปิ้งก่อนว่าขนมเส้นในตำนานเด็ด
อืม น้ำจิ้มล้ำนะเจ้า
สุดยอด อือหือ ข้าวมันไก่เป็นได้หนู
น้ำจิ้มผ่านน้ำจิ้มเด็ดเผ็ด
เลิศ
เลิศ
มีตำส้มหนูจิ้มตำส้มเกิน
อืมไปยองบนพักนี่เจ้า เจ้า
อื ม
เข้าปากจ้า
เด็ดไข่เค็ม
อืม
หมูยอตัว
อืมผ่านเลิศ อืมครับกี่กุ๊ก
หนูนี่มันยังนะ
กี่กุ๊ก
นี่
ภาระตัวเจ้า
อืม
อื ม
อ๋อจีกุ๊กอ๋อหนู
ลำเจ้า
ส่วนนิดนิดจีกุ๊ก ไหว ไหวมึงงนด้วยหนู
เฮ้ยกุ๊กเนื้อเจ้า ปีไหนกินแต่เดียวเจ้ากี่กุ๊กนี่นะเขียมเจ้า
อ่าวันนี้มากอยกับอินสอนขอลาไปก่อนเนาะ
เจ้าไว้ป้ากันใหม่นะเจ้า
อ่านึกถึงขนมเซนมาล้าน
น้องบีม
อยู่นี่ไหนเจ้าสถานที่
หลังเซเว่นสกรสองเจ้า
ตำบลแม่ออนเนาะ
ตำบลแม่ออนเจ้าฝากด้วยนะเจ้า
เฮ้อ ตำบลสหกรณ์สองกันหนู
ตำบลสหกรณ์สองอำเภอแม่ออนนะ
อ๋อโอเค
ของร้านก็หล่อใจดีแม่ก้าก็งามแม่ก้าโสดนะเจ้าแม่ก้าโสดเจ้า
วันนี้ขอตัวกินข้าวกันเนาะ
กินข้าวกันนะเจ้าไว้ป้ากันคลิปหน้านะเจ้าสวัสดีเจ้าโกโกวาเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า <laughs>